นี่นะครับเลือกทำก็ได้ ไปดูฟาร์มตัวอย่างเลี้ยงหอยทากเป็นแบบเชิงนิเวศนะครับนี่ทำไมต้องเลี้ยงหอยทากเลยครับไม่ได้เอามากินนะแต่น้ำเมือกของหอยทากเลยครับตอนนี้ต่างประเทศเขาต้องการมากเลยเพราะว่าไปสกัดไปรีดนะครับจากน้ำเมือกหอยทากมาทำเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางทำให้หน้าสวยใสเด้งเพราะฉะนั้นผู้สื่อของเราคุณชุษณะตันตยานนท์นะครับพาไปดูในเกษตรสร้างชาติเลยครับ
ใช่
พื้นที่กว่า 10 ไร่นี้เป็นฟาร์มเลี้ยงหอยทากนวล หอยทากสายพันธุ์ไทยของฟาร์มหอยทากสยามสเนล เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร ซึ่งที่นี่ใช้วิธีการเลี้ยงเชิงนิเวศแห่งแรกของเอเชีย เจ้าหน้าที่บอกว่าสถานที่เลี้ยงมีส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตของหอยทาก โดยพื้นที่จะต้องมีความชุ่มชื้นตลอดทั้งวัน จึงเน้นปลูกต้นไม้ที่มีใบค่อนข้างเยอะ เพื่อให้ใบช่วยรักษาความชื้นของดิน หรืออาจสร้างเพิงขนาดเล็กตามพุ่มไม้ หอยจะใช้หลบแดดหลบร้อนได้ และหากอากาศร้อนมากในช่วงกลางวัน จะเปิดสปริงเกอร์ช่วยรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสม
เพราะว่าหอยกลุ่มนี้เนี่ยจะค่อนข้างไวต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความชื้นเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมีอุณหภูมิที่ร้อนเกินไป หรือว่าความชื้นน้อยเกินไปนะครับ หอยก็จะ ไม่สามารถดำรงอยู่ได้นะครับ
ส่วนอาหารที่ให้จะเป็นเห็ด ให้ทุก 2-3 วัน วางเป็นจุดกระจายทั่ว ลักษณะการกินของหอยทากนวลนี้ทำให้พบว่าหอยชนิดนี้มีความสามารถป้องกันเชื้อราได้อีกด้วย เมื่อเลี้ยงหอยทากนวลจนอายุได้ 6 เดือน จะได้ขนาดใหญ่ตั้งแต่ 5 นิ้วขึ้นไป สามารถเก็บหอยทากนำไปรีดเมือกได้แล้ว โดยจะคัดตามขนาดเท่านั้น นำไปเลี้ยงต่อในโรงเรือนสะอาด ซึ่งในการรีดเมือกจะใช้แท่งแก้วลูบตามลำตัวจนหอยทากกลับเข้าไปในเปลือก โดยหอยทากนวลจะปล่อยเมือกออกมาบริเวณเนื้อเยื่อที่สร้างเปลือกหรือส่วนแมนเทิลครั้งละประมาณ 1 ซีซีต่อ 1 ตัว จากนั้นจึงปล่อยหอยทากกลับสู่ฟาร์มเลี้ยงอีกครั้ง และสามารถเก็บมารีดเมือกได้อีกครั้งทุก 2-3 วัน เมือกส่วนนี้พบว่ามีโปรตีนขนาดเล็กที่มีประโยชน์หลายชนิด โดยเป็นสัตว์ในเขตร้อนชื้นจึงมีคุณสมบัติทางเคมีดีเยี่ยมกว่าหอยจากยุโรป เครื่องสำอางที่ได้จะทำปฏิกิริยากับผิวได้ดีกว่าอีกด้วย
สารหลักก็คือพวกไฮยาลูรอนิก นะครับ ไฮยาลูรอนิกคือเรื่องทำสารผิวกระชับเนี่ยฮะเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยนะครับไกลโคลิกคือขับเซลล์ที่ตายแล้วออกนะครับทำให้ ผิวพรรณดูมีความขาวขึ้นมานะครับอะลันโทอินนะก็คือเรื่องคอลลาเจนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระพวกนี้นะแล้วก็สารต่อต้านเชื้อแบคทีเรียเชื้อราทั้งหลาย
เมือกหอยทากนวลปัจจุบันมีราคาสูงถึง 1,000 บาทต่อ 15 ซีซี โดยมียอดสั่งซื้อจากเกาหลีใต้แล้ว และมีหลายประเทศให้ความสนใจ ซึ่งหากมีการพัฒนาและส่งเสริมการเลี้ยงสู่เกษตรกร และมีตลาดรองรับที่เพียงพอ ฟาร์มหอยทากจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เพิ่มมูลค่าจากทรัพยากรในประเทศได้เป็นอย่างดี ชุสนะ ตตยานนท์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน